มีงานหลายอย่างก้าวเข้ามามากพอสมควร คนในครอบครัวช่วยเหลือกันดี ความสามัคคีเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คนเกิดปีหนู ผมบอกก่อนที่คุณจะติดตาม โอกาสของคุณมีฟ้ากำหนดว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วความประพฤติของคุณ ดินนั้นคือตัวอะไรจะก่อเกิดสองอย่างเกิดคำพยากรณ์เกิดขึ้น ดังนั้นคนเกิดปีหนู ฟ้าประทานเรื่องชิกสัว เดือนนี้คนเกิดปีหนูจะมีโอกาสหนึ่งคนที่ไม่เคยรับผิดชอบงาน จะมีงานมาให้คุณต้องรับผิดชอบหนักและเหนื่อยพอสมควร ใครไปเที่ยวหรือไปทำอะไรให้ระวังเจอนักเลงน่ากลัวนั่นคือโอกาสที่คุณต้องเจอแน่นอน แต่คุณจะทำยังไง ฟ้ากำหนดมา แต่ดินเปิดโอกาสให้เจอเกียบใช้ เจอพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เข้ามาในชีวิตคุณ พร้อมที่จะขอแบ่งปันผลประโยชน์ แต่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ดังนั้นคุณต้องสามารถบริหารงานให้ระหว่างฟ้ากับดินสอดคล้องให้ได้ ผมพยากรณ์ง่ายๆ คุณจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงธุรกิจการงานเกิดขึ้น บางท่านจำเป็นต้องโยกย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด จะมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวคุณ อย่าลืมนะครับ เดือนนี้คุณมีโอกาส ช่วยใครแล้วไม่ได้รับตอบแทนแล้วเจ็บปวดหัวใจ ความรักไม่สมหวังเท่าที่ควร นั่นคือคนเกิดปีหนูครับ เรามาดูคนเกิดปีวัวหรือปีฉลู ฟ้าเปิดโอกาสให้มีคนเข้ามาช่วย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง พร้อมที่จะเข้ามาเป็นกำลังเสริมตัวคุณทำอะไรมักจะราบรื่น ติดต่อพบปะใคร เขาก็เปิดโอกาสและเข้ามาช่วยเหลือคุณตลอดเวลา แต่เรื่องของภาคพื้นดินเจี้ยใช้ ภรรยาการเงินเงินสะสมพวกนี้จะออกดอกงอกเงยขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อสองอย่างเกิดขึ้น ในเดือนนี้ธุรกิจของคนเกิดปีวัวจะก้าวหน้าก้าวไกล ค้าขายมีกำไรมีเงินเห็นเป็นชิ้นเป็นก้อนทำอะไรก็เฮงความรักดีมีโอกาสได้แต่งงาน นั่นคือคนเกิดปีวัวครับ เรามาดูต่อคนเกิดปีเสือครับ เดือนนี้เสือกับหมูหะกันเขาเรียกว่าหะ อันดับแรกคือเจี้ยชัย เจี้ยชัยคือคู่รักคู่ครอง ถ้าคุณมีคนอยู่แล้วคบหากันอยู่เนี่ย โอกาสที่จะได้แต่งงาน โอกาสที่จะมีคนมาบอกรักคุณนั้นมีมากเหลือเกิน นั่นฟ้าเปิดโอกาสให้ แต่มาเจอ ในเรื่องของ ภาคพื้นดินตัวเพียงอิง ความคิดความมโน ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น ตัวเพียงอิงนั้นเป็นตัวไห่ ตัวไห่ก็แตกแยกมาทำให้รักและเสียวแล้วเลี้ยวกลับบ้าน นี่คือข้อที่จะเกิด คุณก็ต้องระวัง เพราะ คนเกิดปีเสือเปรียบเทียบคุณเป็นดวงเมืองเหมือนกันนะครับ เพราะประเทศเรามันประเทศปีเสือ เดือนนี้มันเดือนหมู หมูเข้ามาแปลว่านำเข้า ทั้งเสือทั้งหมูนั้นเป็นเรื่องของต่างประเทศ เป็นเรื่องของถิ่นฐาน แดนไกล มาหาเราแล้วไป แต่ทิ้งให้เราคิดถึงด้วยความเจ็บปวดแหมมาก็มีความสุข ไปแล้วฝากโรคเอาไว้นะอันนี้ผมมาขยายต่ออีกนิดนึงสำหรับเดือนนี้โควิดจะแรงแล้วมาจากต่างชาติ มาจากต่างประเทศ ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ นั่นคือคนเกิดปีเสืออะไรจะเกิดขึ้น ให้ใช้จังหวะ เกี่ยวกับธุรกิจตอนนี้ เพราะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แล้วจะทิ้งความอาลัยอาวรณ์ให้คุณคิดถึง ชีวิตคู่มีพบแล้วมีจากให้ได้เห็นนั่นเสือครับ หันมาดูกระต่ายบ้างครับ คนเกิดปีกระต่ายดาวตัวแรกของฟ้ากำหนดว่าเพียงใช้ครับ เพียงใช้ดูหรู ดูมีสตังค์ โอกาสมาเห็นคนอื่นทำรวย ถ้าเราไปจับมั่งก็จะมีโอกาสรวย หนุ่มๆก็จะเจอสาวสวยเดินผ่านไม่หยุด แถมหันกลับมายิ้มกระพริบตาอีกนิดหน่อย นั่นคือกระต่ายนะครับ ไปเจออะไรเจอเจียอิงแม่เตือน แปลว่าในบทบาทของภาคพื้นดิน อย่าหลงไหลใครง่ายๆนะจ๊ะ ลูกกลับมาดูแลตัวเราเองก่อน สองอย่างนั้นเกิดขึ้นคำพยากรณ์บอกว่าคนเกิดปีกระต่าย ชีวิตจะราบรื่นเหมือนมีแม่มาช่วย แต่หุ้นส่วนกลับสร้างปัญหา มีข้อโต้แย้งกับหุ้นส่วนทำอะไรอย่าใจร้อน มีงานหลายอย่างก้าวเข้ามามากพอสมควร คนในครอบครัวช่วยเหลือกันดี ความสามัคคีเกิดขึ้นสำหรับคนเกิดปีกระต่ายครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ